สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่บุญส่งพาทัวร์ฟาร์มงัวเกาหลีครับผม วันนี้ช่วงบ่ายนะครับเนาะ เอามาพอบรรยากาศสบายๆครับผม ผมจะพาไปพอ งัวมันนอนรับนะครับเนาะ ตอนบ่ายเขามาลงลงลงมาแล้วเขามาล่างอ่างล่างอ่างน้ำงัวนี่ งัวมันสอบนอนรับครับพี่น้อง อยู่ปลาไปพอครับ ต้องก่อยๆไปนะครับเนาะ ท่านมันจะหู้ก่อนมันจะตื่นก่อนครับ ตัวนี้นอนรับดีขนาด เอ๊ะลุก <laughs> กินแล้วก็นอนอย่างเดียวเนาะงัวเนาะ พอครับ นอนกองกันอยู่ช่วงบ่ายนี่อากาศมันดีนะครับเนาะ มันจะมานอนตากพัดลมครับพี่น้องนะสังเกตพัดลมครับ เปิดให้ตลอดเวลาพัดลม เนาะตดใส่ฟอมตัวนี้อ่าเมื่อ ลักษณะการนอนของงัวของงัวนะครับเนาะ ปกติมันก็จะนอนแบบนี้ครับผมพี่น้องก็เหมือนงัวบ้านเฮานะครับผม มันจะนอนฐานนี่ เต็มที่มันก็จะเอากางเกยแล้วก็รับนะครับเนาะ แต่ว่ามีมันมีงัวบางตัวครับพี่น้อง มีงัวบางตัวมันทะลึ่งถ้าบ้านเฮาถ้าบ้านผมภาษาบ้านผมก็ว่าสานตายนะ นอนบ่เอาตีนสิ้นนะนอนบ่ฮู้ก้นฮู้หัวครับ บางตัวมันจะนอนแบบนอนแผ่เลยนะ เหมือนที่ผมเคยถ่ายคลิปเพิ่งพอครับ งัวที่เวลานอนแล้ว มันใน นอนบ่ฮู้เรื่องอ่ะมันเอาหัวลงหมดเลยครับผมพี่น้อง ทีนี้เวลามันลุกมันลุกบ่ได้ครับผม มีสิทธิ์ตายได้นะถ้ามันนอนตอนกลางคืนแล้วมันลุกบ่ได้ครับ เพราะว่าขี้ปูมันใหญ่เนาะพี่น้องพอขี้ปูมันครับ คลิปนี้ผมก็เลยว่าจะป้าไปพอเนาะ ป้าไปพองัวที่มันนอนบ่ฮู้เรื่อง นอนบ่ฮู้ก้นฮู้หัว สานตายอุ้ยง่าย ก็เป็นคลิปสบายๆครับนะฮักนะฮักเนาะพองัวมันนอนครับเนาะเพราะว่าปกติผมก็ปลุกมันตลอดครับเวลามันนอนแบบนี้บ่คือมันนอนแบบนี้ครับ แต่ว่าตอนคืนเขาช่วยเหลือมันบ่ได้หรอกถ้าเกิดมันนอนแบบนี้นะ แต่ว่ามันก็มันเหมือนมีเนาะเฮ็ดแบบนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามครับวันนี้คลิปสบายๆนะครับเนาะ คลิปสบายๆของงัว เอามาผ่อนคลายกันครับผมพองัวนอนรับ ว่าอริยบทมันเป็นจะได้นะครับเนาะ ไปติดตามครับ ลุกเร็ว ลุก เอ้ย ลุกขวายแน่ลุกเร็ว ลุก นอนสบายใจเลยนะมึงเนาะ <laughs> ลุกเร็ว อย่านอนแบบนี้แล้วลุกเร็วลุก ลุก นู่นคนเบิกเบิกบะ <laughs> ไปลุกเร็ว ลุก เฮ้ย เฮ้ย นี่งอนมักนอนแบบนี้ไปน้อง อันนี้ช่วงเจ้าที่บนบอกของปุ๊กของปุ๊กเวลามันนอนแบบนี้หมดคืนน่ะ เนี่ยคืนละ ตองมันใหญ่ครับเนาะ อันนี้บ่แม่นนอนรับมันนอนเล่น ตัวนี้บัง นอนสบายใจคัก ฝนตก พอไปน้อง ไปตื่นแล้ว เฮ้ ลุก ลุก เอ้นอนสบายแต่นอ นะมากกันเหรอ เนาะ ตากพัดลมอย่างดีเลย <laughs> นอนสบาย เห็นละนอนสบายขนาดตากพัดลม เฮ้ยลุก เฮ้ น่าน่าน่า ลุก เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย มาเร็ว เอ๊ะไปไหนม่วนกะเหอนอน นอนดีๆกะ เฮ้ยรับเหมาะเนาะ <laughs> ห้องว่าอยากจะลุก <laughs> เป็นไง โอ้รับหม้อขนาดกะเหรอ รับหม้อขนาดกะ โอ้ ตายตายตายเนาะคิงเนาะ อืม เนาะ ตัวใหญ่ขนาดครับงัวขุน ฮันอู งัวฮันอูของประเทศเกาหลีใต้ครับ ก็ได้หันกันไปแล้วครับเนาะ สำหรับบรรยากาศ สบายสบาย สไตล์งัวฮันอูเกาหลีใต้ครับผม เนี่ยครับงัว เวลามันกินอิ่มมันก็จะนอนเล่น บางตัวก็นอนหลับนอนหลับบางทีก็บ่ฮู้ก้นฮู้หัวเหมือนที่ผมบอกกันแหละ ก็จะเหมือนคนเฮาเนาะเหมือนคนเฮานอนเว้นเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวตอนแล้วเนาะนี่ช่วงบ่ายโมงครึ่งครับ กินข้าวตอนแล้ว หมอยใครรับก็รับเผลอรับไปเนี่ย งัวก็เหมือนกันครับผมกินแล้วมันก็นอน เปิ่นว่าไอ้ เปิ่นเปรียบเทียบคนสบายสบายปันหมาเนาะ ผมว่าบ่แม่นแล้วล่ะ สบายปันหมานี่ เพราะว่าหมานี่เวลาไปไร่ไปนามันยังไปโละ หนูโละในเนาะ พอตัวนี้มานอนแล้วสบายใจคักพี่น้อง แต่ว่างัวนี่งัวขุนนี่มันกินแล้วก็นอนแล้วกินแบบบุฟเฟ่ต์ต่างหากเอาเหรอ สบายไปหรือเปล่าฮะ มึงสบายไปหรือเปล่า ลุกเออ สบายปั่นงัวเนี่ย น่าจะเป็นคำอูที่ถูกต้องครับพี่น้องเพราะงัวมันบ่ได้เงี้ยการอย่างเนาะ กินกับนอนอย่างเดียวครับงัวขุนนี่ <laughs> ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะบ้านเฮาเป็นงัวต่างเนาะถ้างัวต่างเนี่ยเออทำงานอยู่ อันนี้งัวเนี่ยโอ้ สบายครับ โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ คลิปสบายๆผ่อนคลาย ช่วงโควิดครับพี่น้องบ้านเฮาก็โควิดระบาดหลายเนาะ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเพื่อนด้วยนะครับเด้อ วันหน้าก่อยมาอัปเดตพออีกครับผมสำหรับเรื่องราวในฟาร์มงัวครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ